สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในเกม Hey Day นะครับผม โอเค <laughs> ทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วยวะโอเค ตอนนี้เราจะมาสร้างฟาร์มกัน โดยส่วนแรก แผนที่ผมตั้งไว้นะครับ คือตรงนี้ริมน้ำ ริมน้ำตรงนี้เนี่ย เราจะสร้างเป็นฟาร์มสัตว์กัน โอเค ตรงนี้นะ ฟาร์มสัตว์ ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างเนี่ย ผมว่า อะไรวะ เฮ้ย ดีหรือวะ ดูพื้นที่มันแปลกๆ โอเค ผมว่าส่วนด้านข้างตรงเนี้ย ผมจะสร้างเป็นที่ปลูกผักสวนเกษตร โอเค สวนเกษตร ส่วนด้านหลังเนี่ย ผมจะทำเป็นบ้าน หรือที่เก็บของต่างๆในเกม ใช่ไหมวะ โอเค ต่อไป อะไรเนี่ย คนนี้ต้องการไข่เหรอ ลุงไม่มีไข่เหรอ โอ้ ลุงไม่มีไข่เลย ลุงต้องการไข่ผก 1 ลูก พอกินลุง แน่ ที่นี่สแกนครับ สแกนคนละครึ่ง เราชนะ โอเค ได้ครับลุง 1 ลูกไป โอเค แล้วป้าคนนี้ต้องการอะไรครับ ป้าคนนี้ต้องการข้าวโพด ตอนนี้คุณมี 10 เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ คือถ้าเราให้ป้าเข้าไปเนี่ย มันจะเหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือแค่นี้ แค่นี้ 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 เราก็มาปลูก ปลูก ปลูก เราก็ต้องมาทำอาหาร อาหาร อาหาร ซึ่ง น่าจะคุ้ม โอเค จัดไป คือตอนเนี้ย โอเค เราต้องไปขายของนะ ถั่วเราก็จำเป็น โอเค ผมว่าขอทำแปลงผักเพิ่ม แต่ตอนนี้มันเต็ม จิ๊บหายแล้วครับ งั้นตรงนี้ผมขอเป็นปลูก ถั่ว 6 แปลงไปเลย แล้วก็ ข้าวโพด 3 นะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอา 3 โอเค 3 3 ข้าวกับข้าวโพด ปลูก แปลงละ 3 อะไรวะเนี่ย กูพูดอะไรเนี่ย โอเค ต่อไปนะครับ แปนๆ รถจ้า รถ ก่อนไปจ้า แป๊บนึง วางขนมปัง ปึ๊บ หมด หมด หมดเลยจ้า ไปเก็บได้ยังนมโอเค นมมาแล้ว นมมาแล้ว แล้วก็ไข่ก็มาแล้ว ในที่สุด ผมก็ปลดล็อกเรียบร้อยครับผมได้อัพบ้านแล้วเรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไก่ตัวไหนจะกินโอเค เดี๋ยวเก็บไข่ไม่หมดเหรอ โอ้ยได้ที่ตัดไม้ สวย สวยเลยครับได้ที่ตัดไม้ กินข้าวกินข้าว กับข้าวกับข้าว มาแล้วบ้านผม level up ว้าว มีอ้อยด้วยนะครับ แม่
นี่คือร้านสินค้าของคุณ คุณสามารถวางขายของสินค้าของคุณให้ผู้เล่นอื่นมาซื้อได้ แล้วใครจะมาซื้อครับ ใครจะมาซื้อ เหตุผลที่ใครจะมาซื้อคือ ผมนี่คนเดียว คุณสามารถเลือกได้ว่าจะขายผลิตภัณฑ์จำนวนเท่าไหร่ตั้งราคาและโฆษณาขายในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นก็ยังได้
เดี๋ยวมึงให้กูโฆษณาขายเนี่ยนะ แป๊บหนึ่งสิผมยังไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเนี่ย ตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เราทำอะไรได้บ้างปลูกแปลงเพิ่มโอเคปลูกแปลงเพิ่ม ต้องการ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เนี่ยแล้วก็เหลือ อ้อยอ้อยอ้อยปลูกอ้อยปลูกอ้อยโอเคอ้อย เกี่ยวข้าว เนี่ยก็ปลูกข้าวใหม่โอเค ทำให้เร็วครับทำให้เร็ว ช้าไม่ได้ ตอนนี้เราก็ได้เฮ้ย เราได้ที่ผลิตภัณฑ์นมมาแล้วครับท่านผู้ชม ผลิตภัณฑ์นมครับ อะไรโอเคไม่รู้ เราก็มีที่โล่ง ตรงนี้ คือ ผมมีแผนว่าที่แรกผมมีแผนว่าจะทำใช่ไหมแต่ตอนนี้เราต้องหาต้นทุนในการ ซื้อ อุปกรณ์ในการทำลายกันนะครับ ทำลายต้นไม้กับหินโอ๊ยเรามีระเบิด10โอ้หนึ่ง ระเบิดแม่ง โอเค ต่อไป โรงผลิตนม ไปก่อนแล้วก็ อ้อย วาย อะไรเนี่ย350คือผมมีเงินไม่พออย่างนี้เหรอ ทำไมจนขนาดนี้ ทำไมต้องบอกคุณด้วยเนี่ยโอเค น่าส ไม่ เรามีเพื่อนบ้านที่แสนดีแค่คนเดียวเท่านั้นครับ มีอะไรขายเหรอ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ขายนะ เพราะว่าเราอยู่ โอเค คุณสามารถหาหนังสือพิมพ์พบได้ในกล่องไปรษณีย์ ในนั้นคุณจะเห็นว่าคนอื่นๆมีอะไรขายบ้าง โอเค แม่เจ้านี่มันบริการดีจริงๆ เจ้าหุ่นไลกา ดูสิ อะไรเนี่ย ว้าว อุ้ย เท่าไหร่ครับ มันลด คูณ5ด้วย คือได้5อันเลยนะ แค่7เพชรได้5อันเลยนะ <laughs> มี3เพชร ชิบหายแล้ว โอเค ข้าว คือข้าวมันสุกเร็วมากนะ ไม่ใช่สุกสิ โตเร็วมากเลย สุกมันไม่ได้หุง สุกได้ไงวะ ข้าว โอเค ข้าวต่อไปครับ ต่อไป ต่อไป สร้างเสร็จเมื่อไหร่ 1 ซุ่ม โอ้ นาน อุ้ย สมบัติ อะไรเนี่ย สมบัติ โอเค เราได้ นี่แล้ว จัดไป โอ้ 5 ชั่วโมง อันนี้1ชั่วโมง นี่5ชั่วโมง อะไรวะเนี่ย คือบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ กิน วิญญาณ มากๆเลยนะครับ เป็นเกมที่ กินวิญญาณในการเล่นมากเลย โอเค ไปขาย ขอความช่วยเหลือนี่คืออะไรครับ เดี๋ยว ไม่เอา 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 ไปขาย ไปขาย แตนแตน ไปแล้วจ้า คือรถของเราไปซิ่งมากอะนะ แป๊บเดียว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู <laughs> มาแล้ว มึงขี่ยังไงวะเนี่ย เมืองมันอยู่แค่นี้ใช่ไหม แป๊บเดียวมึงถึงเลยเนี่ย ฟึบฟับ ฟึบฟับ รับโชค โอเค ตอนนี้ เพิ่มความจุ โอเค เราค่ะ ต่อไปเราทำอะไรอะ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ คือต้องรอ อย่างเดียวครับ แม่ แต่ผมว่าริมน้ำนี่ น่าจะมีท่าเรือนะ เฮ้ย แต่ผมเห็นเรือนะ น่าจะใช้ได้ แต่ต้องขอดูเพื่อนบ้าน ฟืบ นี่ไง กูว่าละ ท่าเรือ ข้าว ข้าวจากข้าว คือข้าวนั้นผลิตได้เร็วมากเลยนะ ต่อไป ต้องการ สิ่งที่เราไม่มี สักอย่างเดียว เคเพิ่ม ตรงนี้เสีย เดี๋ยวนะ ดินนะ โอเค ต่อไปข้าววัว ต้องมีครับข้าววัว อาหารไก่ โอเค แล้วไงต่อ แล้วยังไงต่อ แล้วไงต่อครับ ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ คือผมก็อยากจะแต่งฟาร์มมากเลยนะ แต่ประเด็นคือ เพชรผมไม่พอ ผมแอบ <laughs> ใช้เพชรไปเยอะเลย โอเค แต่ถ้าเป็นสายเติมก็คงจะพัฒนาได้เร็วกว่านี้นะ แต่พอดีผมเป็นสายฟรี ขี้งกด้วย <laughs> นี่ขนาดสายฟรีขี้งกนะ ยังใช้เพชรขนาดนี้ โอเค ต่อไปก็คงจะมีแผ่นแค่แผ่นแรกนะครับ ที่เราจะสร้างก็แค่เป็นฟาร์มตรงนี้นะ ฟาร์มสัตว์อยู่ตรงนี้ก่อน จากนั้นพอเราทำแผ่นตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย แผ่นต่อไปเรา นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสวนเกษตรของเราเลยนะ ล้วนๆเลยนะ มีแต่เกษตรทั้งนั้นเลย ส่วนด้านหลังที่บอกไปครับ สร้างหรือว่าย้ายโรงผลิตต่างๆไว้ข้างหลัง ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีมาก ตัวนี้อะไรครับลุง ลุงต้องการอะไรครับ พอดีลุงต้องการนม1ถังนะครับ แต่เดี๋ยวนะครับลุง นม1ถังนะครับ ตอนนี้ผมมี3ถัง ถ้าผมไปดูที่ผลิตนมปุ๊บ มัน5ชั่วโมง อ่ะ ได้ครับลุง ผมว่าวัวผมน่าจะผลิตนมทันอยู่ จากการวางแผนไว้แล้วเรียบร้อย โอเค ไป แต่ลุงนี่มาซื้อของบ่อยมากนะ หรือว่าคนในหมู่บ้านนี้หน้าตามซ้ำกันวะ โอเค ข้าวได้อีกละ ปลูก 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 โอเค ได้ยัง ยัง ไม่มีอะไร มาแล้วครับ อีกคนนึง อะไรเนี่ย เดี๋ยว เดินเข้ามาเลยเหรอ แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย เจ้าของฟาร์มมีไหนเนี่ย จ้า สวัสดีครับ คุณต้องการอะไรครับผม อยากได้ไข่2ลูก 2ลูกเหรอ ให้ได้นะ 22 บาท ถือว่าแพงมากเลยนะ <laughs> ไข่2ลูก 22 บาท โอเค ไป ให้ได้ ให้ได้ ข้าวโพดมาแล้ว โอเค ต่อไปข้าวโพดมาแล้วเนี่ย ผมว่ามัน ยังขาดถั่วลิสงว่ะ มันเป็นของที่ปลูกขึ้นช้านะ ผมว่ามันต้องรีบหน่อย รีบเลยล่ะ เอาข้าวโพดปลูกก่อนดีกว่า ข้าวมันขึ้นเร็วนะ ผมว่าสัก2แปลงก็โอเคละ โอเค มีอะไรครับ ไม่ให้หรอก ผมไม่ล็อกอิน ขี้เกียจล็อกอิน โอเค <laughs> เกมนี้กินเวลาชีวิตจริงๆนะ ร้านที่แกก็ไม่มีอะไรขายนะ โอเค ผมว่า เกมนี้อ่ะ ผมจะทำเป็น EP EP ไปแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า